4 ราศีนะฮะที่นอนต่างถิ่นต่างที่นะครับมักมีสัมผัสพิเศษนะครับคำว่าสัมผัสพิเศษบางคนก็เรียกเซนส์บางคนที่เรียกว่าหาคำตอบไม่ได้เวลาไปนอนที่ไหนแล้วรู้สึกอะไรแวบๆรู้สึกเหมือนมีคนมองเราอยู่หรือว่ามีคนเดินตามอะไรประมาณนี้ครับจะมีสัมผัสอะไรแปลกๆนะครับบางคนเรียกว่าอุปทานหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับแต่บางท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่หรอกมันมีอะไรที่พิสูจน์ได้มากกว่านั้นหรือว่ามันสัมผัสหรือว่าเห็นอะไรได้ชัดกว่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับมันมีอาการยังไงบ้างนะครับแต่เดี๋ยวบอกก่อนครับว่ามี4ราศีอะไรบ้างนะครับ ราศีแรกคือราศีพิจิกนะครับคนราศีพิจิกเนี่ยนะครับมันเป็นราศีที่เรียกว่าถ้าเป็นดวงเมืองดวงโลกนะครับจะอยู่ในภพมรณะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นความลึกลับเลยนะครับมรณะมันคือสิ่งที่ลึกลับสิ่งที่อำพรางนะครับหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับฉะนั้นเป็นราศีหนึ่งและแถมดาวประจำตัวคือดาวอังคารด้วยนะฮะเป็นเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นคนราศีพิจิกนะครับก็จะมีเซนส์แปลกๆนะครับมักจะเป็นแบบนี้นะฮะบางคนอาจจะรู้สมัยเด็กๆนะอาจจะมีสัมผัสอะไรแปลกๆนะครับแต่พอโตขึ้นมาก็ไม่ได้ฝึกแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าทำสมาธิหรือภาวนานะครับมีอะไรที่ฟุ้งซ่านมากกว่าเดิมมันก็หายไปก็มีนะครับแต่บางคนเข้มข้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่คนนะฮะแต่ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยก็เป็นราศีหนึ่งที่ผมเคยบอกว่าเป็นคนเซนส์แรงนะครับเวลาออกไปไหนมาไหนไปต่างจังหวัดเนี่ยจะสังเกตดีๆว่า บางทีจะรู้สึกเวลาขับรถอะไรเงี้ยครับแวบๆอะไรเงี้ยนะหางหูหางตานะครับหรือว่าเห็นอะไรแวบๆอะไรประมาณนี้หรือว่าถ้าสมมติว่าไปนอนที่ใดนะครับบางคนก็มักจะนอนยังสถานที่ที่เป็นภูเขาจะเจอนะมักจะเจอแต่เป็นที่อื่นก็ไม่เจอนะบางคนอาจจะเป็นเฉพาะจังหวัดนี้นะครับนอนจังหวัดนี้ทีไรเป็นทุกทีนอนประเทศนี้ทีไรรู้สึกอะไรแปลกๆหรือไม่แค่ไม่รู้สึกอย่างเดียวแถมมันบางทีแบบ เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยอะไรเงี้ยก็มีนะครับนี่คือราศีแรกครับราศีที่2ครับคือราศีกุมนะฮะคนราศีกุมดาวประจำตัวคือดาวราหูนะครับราหูเนี่ยเป็นเงาของโลกนะฮะฉะนั้นด้วยความเป็นเงานะครับมันหมายถึงเรื่องของความลึกลับนะครับเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของการซ่อนเร้นนะครับเป็นราหูที่เรียกว่าราศีนะครับที่เป็น ราหูเป็นดาวประจำตัวนะครับแล้วมักจะ เรียกว่ามีเซนส์มองเห็นอะไรที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยคือยกตัวอย่างนะครับบางทีเราก็หาคำตอบไม่ได้ครับบางทีอาจจะอนาคตถึงจะหาคำตอบเรื่องนี้ได้ชัดเจนกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะรู้สึกได้ว่าบางทีขับรถอยู่เนี่ยนะฮะวันนี้ไม่ค่อยสบายกายใจเลยเหมือนจะต้องเจอเรื่องอะไรแปลกๆหรืออาจจะต้องเจออุบัติเหตุนะครับไม่ตัวเราหรือก็จะเป็นรถคันข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะหรือว่าขับรถไปสักพักนึงรู้สึกได้แล้วว่า อีก 3 4 5 นาทีประมาณนี้ต้องมีเหตุอะไรสักอย่างนะครับแล้วอยู่ดีก็รถคันหน้าก็ชนปุ้งอะไรเงี้ยนี่คือเรียกว่ามีอะไรแวบๆนะครับต้องบอกว่าแล้วแต่เซนส์บางคนที่แตกต่างกันนะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในราศีนั้นนะครับราศีกุมนะครับมา2ราศีเลยนะพิจิกกุมเลยนะฮะราศีที่3นะครับเรียกว่าราศีมีนนะครับคนราศีมีนเนี่ยมักเจออะไรเกี่ยวกับพวกโบราณโบราณนะฮะชีวิตมักจะไปคลุกกับ เรื่องเก่าแก่เรื่องโบราณสถานที่โบราณวัตถุโบราณนะครับไม่ใช่คนข้างๆหรอกนะแล้วก็อาจจะเป็นสถานที่นะครับบางครั้งอาจจะนอนอยู่แล้วก็ฝันถึงสถานที่แปลกๆนะฮะหรือว่าบางทีไปต่างจังหวัดแบบนี้ครับบางที่เรานอนไม่ได้เลยก็มีนะบางจังหวัดบางเขตหรือบางรีสอร์ทบางพื้นที่นะครับมันจะมีนะเหมือนกับรู้สึกอะไรไม่รู้แปลกๆนะครับแล้วก็นอนก็ไม่ได้แล้วก็กระสับกระส่ายหรือนอนทีไรฝันเห็น เรื่องเดิมๆหรือว่าฝันเห็นคนโบราณโบราณทุกทีนะครับมันจะเป็นสถานที่หรือว่าเป็น เวลาก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่นะแล้วก็อีกอย่างนะครับนี่คือเรียกว่าเป็นภพวินาศของดวงเมืองดวงโลกนะครับวินาศคือจุดซ่อนเร้นนะครับแล้วก็ดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสด้วยนะฮะพฤหัสนี่มีเซนส์นะแล้วก็สุดท้ายครับคนราศีธนูนะฮะราศีธนูนี่เป็นราศีที่อยู่ในก็เรียกว่าเรือนภพสุภะนะครับสุภะก็เรียกจุดจอมฟ้านะครับจุดเทพเทวดามันเหมือนกับสัมผัสของเทพเทวดาสัมผัสอะไรพิเศษพิเศษนะครับ แล้วก็มันมีดาวนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทดลองทดสอบนะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเก่าๆมันเป็น2โลกนะคนราศีธนูนะครับคือชอบอะไรที่เก่าแก่โบราณโบราณลึกลับลึกลับนะครับชอบฟังเรื่องที่มันหรือว่าดูหนังอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าฟังเรื่องเล่าอะไรที่มันลึกลับพวกนี้นะครับเรื่องผีเรื่องจิตวิญญาณแล้วก็อีกโลกนึงคือเขาก็เรียกว่าสนใจเรื่องเทคโนโลยีนะครับไม่ใช่ว่าติดแต่ทางเรื่องโบราณอย่างเดียวเขาก็อีกโลกนึงเขาสนใจเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องอะไรใหม่ๆคือไม่ได้ยึดติดกับของเก่าแล้วก็สามารถที่จะเดินต่อไปข้างหน้าได้ดีนะครับฉะนั้นก็เป็นราศีหนึ่งที่มีเซนส์แล้วก็มีสัมผัสอะไรแปลกๆนะฮะก็จะเป็นราศีที่เวลาที่ เดินทางไปไหนมาไหนครับจะรู้สึกได้นะครับว่าที่นี่เหมือนกับไม่ได้มีแค่ เราสองคนกับแฟนหรือว่ากับเรากับคนในครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะมันจะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับแล้วบางทีก็ไม่ใช่แค่แวบๆบางทีก็บางคนนะเซนส์แรงหน่อยก็อาจจะเห็นอะไรตรงๆอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือความเชื่อนะต้องบอกก่อนนะฮะว่าอันนี้พูดถึงความเชื่อแล้วก็สถิติของแต่ละราศีนะครับที่เด่นเป็นพิเศษนะครับบางราศีเขาก็เป็นนะฮะเพียงแต่ว่า โดยรวมของคนที่อยู่ในราศีนี้นะครับโดยจำนวนมากกว่าเนี่ยก็จะมีอยู่5ราศีที่มักจะมีสัมผัสพิเศษนะครับมาบทสรุปนิดนึงนะครับคือมีราศีพิจิกนะฮะราศีกุมนะครับราศีมีนแล้วก็ราศีธนูนะครับสี่ราศีนี้เวลาสังเกตไหมเวลาที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ เราจะรู้สึกได้ว่าที่นี่นอนไม่ได้แน่นอนหรือว่าถ้านอนที่นี่เนี่ยมันต้องเจออะไรแน่ๆนะครับแล้วก็รู้สึกอะไรแปลกๆแน่ๆแล้วก็เอาจริงๆนะฮะบางคนก็นอนแทบไม่ได้เลยบางคนก็เรียกว่าต้องเปลี่ยนที่นอนนะครับมานอนอยู่ข้างๆหรือว่าไปแทรกกลางนะครับหรือบางคน มีประเภทนี้เหมือนกันนะใน5ราศีนะครับผมเคยเจอหลายคนด้วยใน5ราศีนี่นะครับต้องย้ายที่นอนกลางคืนนั้นเลยนะครับจะไปย้ายจากห้องนึงไปห้องนึงอะไรก็ไม่ได้ต้องไปที่อื่นเลยนะครับหรือกลับบ้านเลยก็มีนะเพราะว่านอนไม่ได้จริงๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วไม่ใช่เป็นแค่ที่เดียวนะไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนมันก็จะซ้ำๆนะครับหรือว่าอยู่จังหวัดนี้จังหวัดเดียวนะครับหรือว่าภาคนี้ภาคเดียวบางคนมักจะเจออะไรที่ภาคเหนือบางคนอาจจะเจออะไรที่ภาคอีสานนะครับภาคอื่นไม่เป็นเลยนะครับ ใน4ราศีนี้นะเพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ว่าอยู่บ้านไม่เป็นบางทีอยู่บ้านก็มีนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเด่นชัดนักนะครับแต่พอเราเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยเหมือนกับเซนส์แล้วก็ เรียกว่ามันเปิดโลกนะครับเซนส์มันก็เลยเปิดออกมาพอดีนะครับแล้วก็มันก็จะจูนกับบางที่อยู่เสมอนะที่มันมีความผูกพันนะครับอาจจะผูกพันเชิงชาติภพหรือผูกพันทางอะไรก็ตามนะครับมันก็มีเรื่องราวที่ มันมีสตอรี่ของตัวเองอยู่เสมอนะครับบางคนอาจจะ ภาคอื่นไม่เป็นเลยแต่ภาคกลางนี่แหละหรือว่าภาคใต้นี่แหละนะครับแต่บางคนเป็นบางจังหวัดนะครับแล้วก็บางคนเป็นบางประเทศนะครับก็มีนะมันก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าอะไรแปลกๆแบบนี้นะครับแต่โดยรวมนะครับก็ถือว่า มักจะเจอบางคนเรียกว่าเจอดีนะครับประมาณนี้นะ ก็โอเคนะจริงๆมีอะไรเล่าอีกเยอะเลยส่วนตัวนะแต่เอาไว้ดีกว่านะ โอเคครับนะเรื่องของเรื่องราวนะครับของ4ราศีนี้นะฮะทั้งนี้ครับต้องบอกว่านี่คือความเชื่อนะครับแล้วก็ลองไปถามไผ่เพื่อนเราหรือว่าบางทีลองดูตัวเราเองก็ได้นะครับหรือว่าใครที่อยู่ใน4ราศีนี้หรือคนใกล้ชิดของเรานะครับลองถามเขาสิว่าเคยเจอเรื่องอะไรเวลาไปต่างจังหวัดไหมไปนอนพักรีสอร์ทไปพักบ้านเช่าไปพักโรงแรมนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะไม่ใช่เป็นภาคนะบางคนเป็น แม่น้ำนอนแถวแม่น้ำทีไรเป็นทุกทีนอนแถวทะเลทีไรเป็นทุกทีนอนแถวภูเขาทีไรเป็นทุกทีเนี่ยบางคนก็มีจำกัดตัวภูมิภาคด้วยนะครับมีอะไรแตกต่างกันนะก็แปลกๆนะครับลองคุยลองเล่ากันดูนะหรือว่าใครที่มีประสบการณ์อะไรก็เขียนมาในคอมเมนต์ข้างล่างดูนะครับว่าเคยเจออะไรมาบ้างนะโอเคครับโอเคนะครับลาไปก่อนครับขอให้โชคดีนะครับวันนี้ถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ในราศีนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับก็แผ่เมตตาก่อนนอนนะครับแล้วก็บอกว่าอย่ามาพบเจอนะครับอย่าให้พบอย่าให้เจออย่าให้รู้สึกอะไรเลยขอให้นอนหลับสบายๆหลับฝันดีนะแล้วก็อวยพรให้เราด้วยให้เราแบบนอนแล้วตื่นมาสดชื่นแจ่มใสนะครับแล้วพอมีโอกาสทำบุญเดี๋ยวอุทิศส่วนกุศลไปให้นะครับเพราะฉะนั้นมีหน้าที่อย่ารบกวนเราแค่นั้นเนี่ยบางทีก็ใช้ประโยคแบบนี้นะครับ ก็หายไปเหมือนกันนะโอเคครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ